สวัสดีครับ ช่องพระครับ ห้องสวดมนต์ของคนที่ปฏิบัติธรรมแบบเหยียบเรือสองแคมครับ ก็ ช่องพระ เน้นการสวดมนต์ภาวนาบทคาถาพระมหาจักรพรรดิอย่างที่ทุกคนทราบนะครับ ก่อนที่จะฟังเนื้อหาในวันนี้ก็ฝากเช่นเคยครับ เพจบุญช่วยครับ ผู้ช่วยสร้างบุญนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ Facebook แฟนเพจบุญช่วยนะครับ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากทำบุญปิ่นโตสังฆทาน แล้วก็ไม่มีเวลาหรืออยู่ต่างประเทศ แนะนำว่า น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากทำบุญนะครับ เพราะว่าบุญช่วยเป็นผู้ช่วยสร้างบุญของคุณนะครับ เอาล่ะ วันนี้เป็นหัวข้อ เรียกว่าสั้นๆ แต่ น่าสนใจเพราะ มีน้องคนหนึ่งครับ เข้าไปที่ inbox ของเพจห้องพระ แล้วก็ถามสั้นๆ ง่ายๆเลยครับ ว่า พี่ครับ สอนผม สวด จักรพรรดินะครับ ดังนั้นวันนี้ คลิปนี้จะเป็นการตอบคำถามน้องนี้แบบ คิดว่าตอบแบบสั้นๆ แต่ให้ น้องได้ไปหาแนวทางต่อว่า สวดจักรพรรดิ เป็นอย่างไรนะครับ ก็ดังนั้นวันนี้เนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นการ พูดถึงบทสวดจักรพรรดิสำหรับคนที่ไม่รู้เลยว่า สวดยังไงและคืออะไร ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ อธิบายแบบง่ายๆ ให้ฟังทีละอย่างหนึ่ง บทสวดจักรพรรดิคืออะไร บทสวดจักรพรรดิคือ บทสวดหนึ่ง ที่ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญนะครับท่านแต่งโดยใช้แรงบันดาลใจ จากชมพูปฏิสูตร ซึ่งเอาละตรงนั้นค่อยไปหาข้อมูลต่อแต่ สิ่งสำคัญคือท่านแต่งแล้วใช้แนวคิด ตอนหนึ่งที่ ได้พูดถึงตอนที่พระพุทธเจ้าทรงเนรมิตวรกายเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเพื่อปราบทิฏฐิมานะ กับ พระเจ้าชมพูบดีนะครับทีนี้แนวทางหรือ จุด มุ่งหมายหรือแนวคิดของหลวงปู่คือหลวงปู่ก็เลยแต่งเอา ใช้การอธิษฐาน รวมกำลัง และใช้สิ่งดีๆในพุทธศาสนามากมายที่อยู่ในบทสวดจักรพรรดิซึ่งในบทสวด จักรพรรดิที่ไม่ได้ยาวนักเนี่ยนะครับก็พูดถึงสิ่งที่เป็นมงคลทั้งหลายเลยไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์พระโพธิสัตว์ แล้วก็ บทสวดนี้ท่านก็สอนให้นำเอามาภาวนา นำมาภาวนา นำมาสวดมนต์ภาวนาไม่ใช่สวดธรรมดาครับเอามาสวดมนต์ภาวนา แล้ว ทุกคนก็ จะสามารถ จะสามารถนะครับ เป็นหนทางหนึ่งในการ สร้างบุญแผ่บุญ และก็ทำกรรมดี อ่ะแล้วกรรมดีนี้หรือการภาวนานี้ที่ประกอบกับการปฏิบัติต่างๆในศาสตร์นี้ก็จะนำชีวิตไปสู่สิ่งดีๆด้วยกำลังใจด้วยบุญด้วยการปฏิบัติตนด้วยชุดความคิดที่ดีๆนี่คือบทสวดจักรพรรดิ ดังนั้น บทสวดจักรพรรดิจะเป็นบทที่ สวดหนึ่งจบสองจบสามจบ ไหมไม่ใช่ผมผมบอกตั้งแต่ ต้นแล้วว่าเป็นบทสวดที่เอาละมีความศักดิ์สิทธิ์ ถูกแต่งและอธิษฐานให้มีความศักดิ์สิทธิ์ ใช้บารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีงาม แล้วก็ให้ส่งเสริมให้นำมาภาวนาประกอบด้วยทานศีลภาวนา ก็จะเกิดสิ่งดีๆอันเนื่องมาจากทั้งการปฏิบัติอันเนื่องมาจากพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอันเนื่องมาจากการทำกรรมดี นี่คือบทสวดจักรพรรดิคืออะไร แล้วสวด สวดจักรพรรดิต้อง ทำยังไง ทำที่ไหน และ ทำเมื่อไหร่ ทำเมื่อไหร่คือสามารถทำได้ตลอดเวลา คุณจะสวดแบบเต็มคือสวดแบบหลวงตาม้าที่เริ่มจากพุทธังชีวิตตังไล่มาจนอาราธนาศีลมาจนถึงการ บทสวด หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูขอคำมาพระรัตนตรัยแล้วสวดอะไรก็แล้วแต่แบบเต็มรูปแบบหรือจะ เอ่อเป็นการ อธิษฐาน อธิษฐานรวมกำลังแล้วก็ตั้งนะโมสามจบแล้วก็สวดภาวนาเลยทำได้เมื่อไหร่ก็ทำได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะตอนที่ก่อนนอนตื่นจากนอน ขับรถไปวิ่ง เน้นให้การภาวนาเพื่อให้จิตเกิดสมาธิให้จิตมันอยู่ให้จิตเราเนี่ยมันมี สมาธิอยู่กับตัวไม่ ฟุ้งไม่ลอยไม่เพ้อ ไม่รู้สึกขุ่นมัวจนเกินไปใช้บทสวด จักรพรรดิเนี่ยนะครับเป็นตัวเป็นเครื่องมือในการที่ทำให้จิตมันเบามีที่ให้จิตจับมีที่ให้จิตเกาะมีที่ให้เบนกระแสเหมือนกับเวลาเราขับรถแล้วก็เจอรถใหญ่ๆมา มากำลังสวนมาจะชนเราตายแน่ๆเลยบทสวดจักรพรรดิก็เป็นช่องเล็กๆให้เราได้พัก เบี่ยงจากสิ่งไม่ดีเหล่านั้นแล้วก็ทำสิ่งดีๆในการสวดมนต์ภาวนาดังนั้นทำตอนไหนทำได้ตลอดเวลา ทำตอนพร้อมหลวงตาก็ได้ทำทุกๆตอนก็ได้ อันนี้ ทำเมื่อไรเสร็จแล้วทำอย่างไร ทำอย่างไรก็มักจะมีคำถามว่าเฮ้ยมันพี่มันต้องสวดเยอะขนาดไหนก็ต้องบอกว่ามันแบ่งเป็น แนวคิดที่ถูกสร้างมาเป็นกุศโลบายคือ สวดตามกำลังวัน กำลังวันหรือสวดตาม กำลัง ใจที่เราตั้งไว้เป็นตัว สร้างวินัยให้กับตัวเองสร้าง กฎให้ตัวเองให้ตัวเองได้ปฏิบัติอย่าง เรียกได้ว่า มีกำลังใจมากขึ้น จะเลือกเป็นกำลังวันก็ได้ แต่จะเลือกเป็นกำลังใจก็ได้หรือจะเลือกในการตั้งสัจจะอธิษฐานก็ได้ จะแบบไหนก็ได้แต่สำคัญคือ การสวดต้องเป็นสวดเชิงคุณภาพอย่างที่ผมบอกคือมันจะไม่ใช่แบบ สวดไปอย่างนั้นให้มันจบจบรีบรีบรีบเหมือนเหมือนแรปเปอร์แล้วก็ให้จบไปไม่ได้ต้องพยายามทำให้จิตมันโฟกัสอยู่กับบทสวด โฟกัสกับบทสวดยังไงบ้างก็ใช้วิธีการมองภาพหลวงปู่มองภาพพระกำพระบ้างก็หลับตาแล้วนึก เห็นภาพพระ บ้างก็นึกเป็นคำเป็นคาราโอเกะนะโมพุทธายะ ใช้วิธีการใดก็ได้เพื่อให้จิตมันมีที่จับอยู่กับการภาวนาจนเกิดการภาวนาหรือเป็นบุญอันละเอียดที่เราจะแผ่ให้กับภพภูมิทั้งหลาย ซึ่งบทสวดจักรพรรดิก็จะเกี่ยวข้องกับการที่เราทำสิ่งดีๆเหล่านี้แล้วก็ส่งต่อไปส่งให้ภพภูมิที่อยู่ในสามแดนโลกธาตุด้วยบารมีของใครด้วยบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มารวมกับของเราที่มีอันเล็กอันน้อยเนี่ยแล้วก็ส่งไปส่งไปส่งไปเป็นประโยชน์ต่อภพภูมิ ทีนี้เมื่อเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์กับเขาสุดท้ายมันก็จะย้อนกลับมาเป็นประโยชน์กับเราเพราะเราก็ได้บันทึกบุญเราได้ทำบุญทำความดีจิตใจก็บันทึกแต่เรื่องดีๆเสร็จแล้วสิ่งดีๆเหล่านี้ที่มันเป็นกรรมดีซึ่งเป็นบุญบุญญาฤทธิ์เนี่ยนะครับสุดท้ายมันก็จะย้อนกลับมาไม่วันใดก็วันหนึ่ง เพราะว่า กรรมเนี่ยนะครับมันเป็นผลเนาะทีนี้กรรมดีเนี่ยครับกรรมที่เป็นกุศลนะครับฝั่งกุศลที่ไม่ใช่ฝั่งอกุศลนะครับมันก็ สะสมทบไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่ง มันก็อาจจะผลิดอกออกผลในวันหนึ่งวันใดก็ได้ในรูปแบบรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้บ้างก็บอกว่าโอ้ย มีโชคด้าน การเสี่ยงดวงบ้างมีโชคด้าน การงานบ้างมีโชคด้านความสัมพันธ์การงานก็ใดๆก็แล้วแต่มันไม่ได้มีอะไรที่ เออ ไม่มีคำอธิบายนะมันมีคำอธิบายมันคือ การที่เราทำความดีเราทำกรรมดีสำคัญคือใจเราเองก็บันทึกแต่เรื่องดีแล้วก็นึกแต่ถึงสิ่งดีๆทำแต่กรรมดีๆและสิ่งเหล่านี้มันบวกบวกกันสุดท้ายมันก็เกิดเป็นผลิดอกออกผลที่ดี นั่นเองทีนี้ ขั้นตอนขั้นตอนสำคัญหรือโมเดลง่ายๆในการสวดจักรพรรดิเป็นยังไงก็ต้องบอกว่ามันประกอบด้วยประกอบด้วยหนึ่งเลยคือ คือขั้นตอนการสวด ขั้นตอนการสวดคืออะไรคือหนึ่งคือรวมกำลังก่อนนะอธิษฐานอธิษฐานรวมกำลังมาแล้วนะรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์หลวงปู่ดูหลวงตามาหลวงปู่ทวดเป็นที่สุดและครูบาอาจารย์ทั้งหลายแล้วก็ให้รวมมาที่เราแล้วตอนเนี้ยผมกำลังจะสวดมนต์ภาวนานะขอให้บุญนี้ส่งไปยังภพภูมิที่เกี่ยวข้องกับที่บ้านที่ทำงานที่รถที่ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ นี่คือการอธิษฐานจากนั้นก็สวดสวดไปเรื่อยจนเกิดเป็นกำลังจะเป็นความเบาเกิดเป็นความนิ่ง ก็ระหว่างเนี้ยบ้างก็บอกว่าเกิดปีติอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับสัมผัสขนลุกอะไรก็เป็นสิ่งจากที่เกิดจากการปฏิบัติแต่สิ่งสำคัญคือสวดแล้วเนี่ยครับจิตใจเรามันมันสงบมันสว่างสว่างคือมันรู้สึกแช่มชื่นนะเนาะสว่างมันกระจ่างมันสดใสมันคิดนู่นคิดนี่ออกมัน มันมี ความคิดใส่ปิ้งอ่าอันเนี้ย คือการที่ทำอย่างมีคุณภาพสุดท้ายเราก็แผ่ไป หนึ่ง หนึ่งทำยังไงทำยังไงสองสวดสวดแล้วสามคือ อย่างที่ผมบอกการสวดมนต์จักรพรรดิคือปฏิบัติธรรมและปฏิบัติตัว สวดอย่างเดียวไม่ได้ต้องประกอบด้วยตัวเองด้วยว่า ต้องไม่ไม่อะไรบ้างไม่ไปยุ่งเรื่องคนอื่นไม่ไปสร้างกรรมไม่อารมณ์เสียเพราะว่าอารมณ์เสียก็คือเสียบุญ บันทึกสิ่งไหนสิ่งนั้นก็พอกพูนดังนั้นก็บันทึกสิ่งที่เป็นกำลังใจสิ่งที่มันเป็นเรื่องแช่มชื่น ไม่เสียเวลากับคนที่ทำให้เราทุกข์ก็ไม่ต้องไปยุ่งไม่ไปต่อ ไม่ไปสนใจแล้วก็ไม่ไปทำกรรมชั่วแล้วสุดท้ายก็คือ อย่าลืมสวดมนต์สวดไปเรื่อยๆสวดไป แล้ววันหนึ่งคุณจะรู้เองว่า เอ๊ะแล้วบทสวดจักรพรรดิคืออะไรกว่าที่คุณจะรู้ตอนนั้นคุณก็จะรู้ว่า คุณเนี่ยเปลี่ยนไปแค่ไหนแล้วถ้าคุณทำทุกอย่างอย่างที่ผมบอกนะในประมาณสิบนาทีที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันคือสรุปย่อๆของการสวดมนต์จักรพรรดิและสรุปจบท้ายอีกครั้งหนึ่งคือ คือไม่ไม่ว่า ใครจะพูดแบบไหน ผมอยากให้สำหรับคนที่สวดใหม่ฟังหลวงตาม้าเป็นหลักในการเอาศาสตร์ความรู้มาปฏิบัติ ฟังอาจารย์รอบทิศที่ท่านอธิบายไว้ในคลิปต่างๆไว้แล้วในขั้นตอนการปฏิบัติแนวคิดต่างๆหลักธรรมต่างๆเอาแนวคิดท่านมาได้ทีนี้ ส่วนตัวผมผมเป็นคนที่อย่างที่บอกตอนแรกเหยียบเรือสองแคม ผมเป็นคนปฏิบัติ ที่ใช้ชีวิตใน การทำงาน ในระบบออฟฟิศผมจึงต้องประกอบกันระหว่างอยู่ในทางโลกอยู่ในทางธรรมดังนั้นผมจึง พยายามมองในแง่มุมปกติของคนธรรมดาว่าเออ สิ่งที่ผมเจอในสามปี ที่สวด เรื่อง ปาฏิหาริย์เรื่องบารมีเรื่อง อัศจรรย์เนี่ยนะครับ ผม ถามว่าเจอไหมผมเจอแต่ในฐานะของคนธรรมดาผมขออนุญาตไม่ได้เป็นคนพูดสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ เอ่อเรื่องของบารมีเรื่องของปาฏิหาริย์ ให้หลวงตาท่านพูดให้ผู้ที่ มีความสามารถพิเศษเหล่านั้นพูดดีกว่าส่วนตัวผมผมอธิบายว่าบทสวดจักรพรรดินี่แหละ มันเปลี่ยนแปลงตัวเองจากข้างในมันทำให้ตัวเอง รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีและก็รู้ว่าสิ่งที่กำลังทำเนี่ยการสวดจักรพรรดิพร้อมกับการปฏิบัติตนเฮ้ยมันเป็นสิ่งดีแล้วมันเปลี่ยนชีวิตคุณไปทีละนิดทีละนิด จนวันหนึ่ง คือมัน คุณไม่ทันรู้ตัวเลยว่าเฮ้ยเวลามันผ่านไป โอ้ยเดือนปีสองปี พอเข้าสู่ปีที่สาม เราแทบ ลืมไปเลยว่าโห ทำไม เมื่อก่อนเราเป็นแบบนี้แล้วทำไมปัจจุบันแบบนี้มัน มันมีความสุขแล้วมันดี มันน่าจะ เจอบทสวดจักรพรรดิเจอหลวงปู่หลวงตานานแล้วดังนั้นคนที่กำลังตั้งคำถามใหม่ๆแล้วก็เข้ามาสวดใหม่ๆ ผมก็อยากจะบอกว่าดีใจด้วยที่คุณได้เจอหลวงปู่หลวงตาเจอบทสวดแล้วก็ขอให้คุณทำ แล้วคุณจะรู้เองว่า บทสวดจักรพรรดิคืออะไร แล้ว มันเปลี่ยนชีวิตคุณไปแค่ไหน สำหรับคนที่ สวดใหม่ๆน้องๆพี่ๆเพื่อนๆ ถ้าดูคลิปในช่องนี้แล้ว คิดว่าผม พูดจาพอจะรู้เรื่อง สงสัยอะไรถามผมในคอมเมนต์เถอะแล้วผมจะพยายามไปหาคำตอบมาให้อะไรที่ผมไม่รู้ผมก็จะ ไปถามอะไรที่ผมไม่รู้ผมก็จะไปหา แล้วก็ เพื่อให้ผมเนี่ยได้มานั่งอธิบายแบบนี้ แล้วก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนที่ได้สวด แล้ววันหนึ่งเราจะเป็นหนึ่งในเป็นหลายๆล้านคนที่ได้ปฏิบัติในศาสตร์ที่เป็นประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นประโยชน์ให้กับโลกใบนี้มากมาย สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจ คอมเมนต์ พูดคุยกับผมก็ก็อ่านเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบพระคุณมาก ลากันไปแล้วครับ คลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ